รุก Channel
สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่รุก Channel วันนี้นำแต้มบุกมาฝากกันให้ได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางและก็ความสนุกบันเทิงกันเช่นเคยขาว เอ ไอ แดงเป็นผู้เล่น PlayOK เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับเสียเวลาเดี๋ยวเราไปติดตามรับชม เกมบุกในกระดานนี้พร้อมๆกันเลยครับผม ช่วงนี้อาจจะโหลด คลิปดึกหน่อยครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันลด speed ครับผม โหลดตั้งแต่เช้าแต่ไปเสร็จเอาเกือบเย็นเลยครับผม บางวันนี่ดึกเลย ก็ต้องรอกันนิดนึงครับ ต้องรอตัดเน็ตรอบใหม่ครับอ่ะจังหวะนี้กินตัดเข้ามาเลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ดูว่าจะเล่นสไตล์ไหนครับสำหรับหมากแดงโอ้โหเรียกว่าทำลายทรงเบี้ยของ เอ ไอ ครับ ทดสอบความเหนียว เอ ไอ ซะหน่อยครับผม <laughs> เอาละ มา เอ ไอ จะใช้ ทรงไหนมามารับมือครับเจอผู้เล่นสไตล์นี้ มาละกองแสนแสบเกาะเบี้ยไว้ก่อน ใจเย็นครับยังเหนียวอยู่ครับ เอ ไอ ซัดเข้ามาเลย เอาละครับเริ่มมีอะไรเห็นละสำหรับ ตำแหน่งโคน ช็อตนี้ แทงสูงเข้าไปครับเอาไงต่อผู้เล่นไปโอเค อ่ะ ดึงดันขึ้นมาเลยครับผมโอ้โหดูครับ ทางโคนครับขาวจั๊วเลยครับผมโอ้ยเอาละ เอ ไอ เริ่มแผงฤทธิ์แล้วครับทุกคน ช็อตนี้ต้องถอยม้ามา ตั้งรับโคนซะหน่อยครับ เอ ไอ เติมเม็ด โคนผูกเม็ด ไปครับทางโคน ชัดเจน จังหวะนี้หมุนม้ามานี่ครับเตรียม กำจัดโคน มาพร้อมทำงานครับผูกสองชั้นเลยโอ้โห ก็ยังเหนียวครับสำหรับโครงสร้างหมากของ เอ ไอ ครับผม อ่ะจังหวะนี้ แรกครับเอาไว้ไม่ได้ครับสำหรับโคนตัวนี้เกะกะลูกหูลูกตาครับ เกะกะแข้งเกะกะขาเหลือเกินครับกินตัดเข้าไป มา ดูครับทางหมากทุกคนโอ้โห อย่างนี้อันตรายครับเล่นเป็นหมากสีแดงเหนื่อยเลยครับผมทางโคน ชัดเจนขนาดนี้ เรียกว่า ไหลเข้าไปถึงหลังบ้านได้เลยครับ จังหวะนี้อ่ะ ยังเหนียวอยู่ครับผูกเรือ เอ ไอ จับเรือครับอ่าเข็นมาตำแหน่งนี้เรียกว่าเกาะเม็ดไว้ก่อนครับหรืออาจจะปิดซูมม้าไว้เลยครับแต้มนี้โอ้โหผู้เล่นโอเคอย่าประมาทครับ จะเห็นแต้ม เอ ไอ หรือเปล่าครับจังหวะนี้เลือกแก้ด้วยการเอาเรือมาผูกโคนอ่า เอาละครับ เอ ไอ ไม่ฟังเสียงครับผม หวดเข้าไปอย่างเดียวครับผม โอ้ย ดอกนี้เอาไงดีครับสำหรับฝั่งแดง เลือกใช้ม้ากินโอ้โห แต้มนี้ เม็ดขาดครับ กินเข้าไป จังหวะนี้อ่ะ ต้องทำใจครับเอาเรือมาป้องกัน ดูครับทางโคนโอ้โหทีนี้เป็นเรื่องเป็นราวละ ต้องหนีม้าครับแต่ม้าก็ยังเอาตัวรอดได้ครับทางม้านั้นอ่ะยังพอหนีได้อยู่ครับ ไล่ครับอ่าไล่แล้วก็หมุนมานี่อ่ามีเบี้ยรับอยู่กลัวอะไร จังหวะนี้ เอ ไอ จับม้าเด้งขึ้นไป เอาละเรียกว่าลุมกินเบี้ยหน้าขุนอือหือ ถึงช็อตนี้นี่เรียกว่าผู้เล่นเคเริ่มจุกอกแล้วครับ <laughs> อ่ะใช้ม้าผูกอ่ะยังเหนียวอยู่ เอ ไอ เอาโหเหนียวใช่ไหมครับนี่แน่ ฟาดโคนใส่ม้าเข้าไปเลยดอกนี้บอกเลยครับว่าจุกเสียดแน่นครับผม โดนครับ เม็ดปักเข้าไปอีกโอ้โหม้าแดงเริ่มหัวร้อนแล้วแม่หนีไปไหนก็โดนครับอืมหือ เอ ไอ นี่มันร้ายจริงๆครับอ่ะต้องกินตัดโคนแล้วกันเอาออกไปเลยครับ เรียกว่าตัดกำลัง เอ ไอ เอ ไอ เขาก็ไม่ฟังเสียงครับกินเบี้ยก่อนครับอืม ให้คุณติดสตันครับลุกไปทีหนึ่ง มองซ้ายมองขวาครับอ่า มาตำแหน่งนี้เกาะเรือไว้ก่อนครับ ช็อตนี้โอ้โหกินม้าไหมเรือไม่กินครับใช้เรือลำนี้กินโอ้โหเรียกว่ากองหลังเริ่มบุกเข้ามากองหน้าแล้วครับผมโอ้โห เริ่มเอาไม่อยู่ครับเขื่อนเริ่มแตกครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ดูครับอ่ะแลกกันหน่อยครับขอเบี้ยขอเม็ดได้ไหมอ่ะ เอ ไอ เอ ไอ เขาบอกไม่ให้ครับสายหัวครับผมอ่าไล่เรือ ช็อตนี้กลับครับป้องกันขุน อืมหือเรียกว่าจะถามแลกม้าเลยช็อตนี้เอาไม่เอาครับไม่เอาครับกินฟรีดีกว่า อ่ะไม่เอางั้นเลี้ยวมานี่ครับโอ้โห เรือลำนี้ซิ่งจริงๆอย่าให้จับเรือฟาดไปทีหนึ่ง อ่ะโยกมานี่ อ้าวลูก ยังเหนียวอยู่ครับยังเหนียวอยู่ เอ ไอ โอ้โห เอ ไอ ไล่บุกครับลุกไป ดูครับแต้มนี้ ดูชั้นเชิงทีเนี่ยหลอกให้กินม้าแม่ เอ ไอ นี่ ร้ายจริงๆครับ น่าจะติดรุกจนซะแล้วสำหรับ ขุนแดงครับโอ้โหเรือกินม้าอย่างนี้เข้าไปครับ จะเหลืออะไรครับเนี่ย ในสถานการณ์นี้ทุกคนคิดว่า เอ ไอ จะรุกจนผู้เล่น PlayOK ด้วย รูปไหนครับลองวิเคราะห์กันดูครับทุกคนอ่า ก็ถือว่าเป็นแนวทางในการศึกษาโครงสร้างหมาก ในการรุกจนในหมากรุกไทยกัน ช็อตนี้ครับอือหือกินม้าไปใช่ไหมครับเต็มปากเต็มคำเลยครับไอ้จับเรือฟาดเข้าไปครับไปไหนดีครับอ่าก็ต้องขึ้นเหนืออย่างเดียวครับลงใต้ติดเรือครับ จังหวะนี้โดมเนี่ยกินเรือไหมครับโอ้โหเรือลอยอย่างนี้ เอ ไอ สายหัวครับใครจะไปกินครับเอารุกจนดีกว่าครับลุกไปทีนึงครับอ่าแล้วผูกเบี้ยด้วยเป็นไงชั้นเชิง ก็ต้องบังคับครับเอาเรือมาป้องกัน อ่าเป็นหมากบังคับเดินช็อตนี้และก็โดนเผด็จศึกด้วยแต้มนี้ครับรุกจนขุนแดงณตำแหน่งนี้เลยครับทุกท่านโอ้โห โหดสัตว์รัสเซียครับในกระดานนี้ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทยแล้วก็โครงสร้างในการทำรุกจนกันขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ครับและขอขอบคุณพัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ทุกท่านครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้ติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักขบทุกท่าน